ทุกคนคะแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ที่จอดรถนอนสำหรับวันนี้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกันแต่ว่าก่อนที่จะไปทำกับข้าวนะคะกบีก็จะมาบอกกับเพื่อนๆถึงปัญหานะคะที่เกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางนะคะที่ อยู่ในพื้นที่สูงๆแบบนี้นะคะเพราะว่าครั้งก่อนบีทำกับข้าวใช่ไหมคะบีหุงข้าว หุงข้าวนะคะอยู่บนภูเขาสูงนะคะแล้วใช้หม้อหุงข้าวแบบนี้นะคะหุงข้าวนะคะข้าวไม่สุกนะคะนี่คือปัญหาของเอ่อพื้นที่สูงนะคะที่ไม่สามารถที่จะใช้หม้อแบบนี้หุงข้าวได้นะคะวันนี้นะคะบีก็เลยไปซื้อ เออไม่ใช่วันนี้นะคะวันก่อนเมื่อวานไปซื้อหม้อแบบนี้นะคะหม้อแรงดันนะคะที่นี่ที่นี่ต้องใช้หม้อแรงดันอย่างเดียวนะคะถึงจะปรุงอาหารให้สุกได้นะคะบีไม่รู้นะว่าปรุงอาหารแบบไหนเหมือนกันนะคะข้าวไม่สุกอ่ะแล้วอย่างอื่นบีก็ไม่ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าคนที่เขาอยู่ในพื้นที่สูงเขาจะใช้หม้อแบบนี้กันนะคะเพราะฉะนั้นบีก็เลยถอยหม้อแรงดันมานะคะวันนี้เราก็จะไม่หุงข้าวนะคะเราก็จะ มาทำอาหารชั้นสูงกันนะคะทุกคน เอ่อทำเนื้อตุ๋นนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอาหารชั้นสูงนะคะทำเนื้อตุ๋นนะคะด้วยหม้อแรงดันอันใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกัน ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเนื้อวัวแบบเนื้อวัวขนนะคะ วัวขนเขาเรียกอะไรนะคะจาจามจามารีใช่ไหมคะบีก็ไม่รู้มีพี่คนนึงเขาบอกมานะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารชั้นสูงกันเลยนะคะทุกคน <laughs> ข้าวก่อนผัดผัดน้ำมันหอยก็เกลือก็ขมนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นวันนี้กันนะคะว่าจะอยู่หรือจะไป แล้วเราก็จะมาล้างมะเขือเทศนะคะเพราะเราจะใส่มะเขือเทศด้วย ทุกคนแล้วเราก็ต้องใส่พวก เอ่อเครื่องเครื่องสำหรับตุ๋นนะคะ บีก็เรียกไม่ถูกไม่รู้มีอะไรบ้างเหมือนมีเปลือกส้มมีอะไรเนี่ยนะคะบีก็เรียกไม่ถูกใส่ลงไปนะคะมีอะไรก็ใส่ใส่ ใส่เท่าไหร่อ่ะ อุ้ยทุกคนควรใส่เท่าไหร่อ่ะ ได้ไหมอ่ะ อีกหน่อยอ่ะ จะเค็มไหมหรือว่ามันจะจืดไปไหมเดี๋ยวค่อยชิมเนาะตอนเปิดฝารอบสองเดี๋ยวค่อยชิมแล้วค่อยใส่อีกทีนึงใส่อย่างนี้ไปก่อน หลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ปิดฝาเข้าไปนะคะ นะ ฮึบ อุ๊ย ได้ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย โอเค แรงที่สุดเท่าที่ทำได้ อุ๊ย ค่ะแล้วก็ปล่อยเขาไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อนกี่นาที ไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ใช้อันนี้นะคะมันจะเป็นที่กันลมนะแต่แต่ไม่ค่อย work เลยอ่ะไม่ค่อยแบบ ใช้งาน ลมมามันก็ปลิวนะคะแต่เขาเอาไว้เพื่อกันลมนะคะแต่เวลาลมมามันก็ปลิวนะคะพี่ก็ไม่รู้ว่าใช้ถูกหรือเปล่านะ เออ ใช่ เขาเอาไว้กันลมแต่พอลมมามันปลิวเฉยเลยนะคะไม่รู้จะกันยังไงเหมือนกันนะคะกันลมเบาหรือเปล่า ลมแรงไม่ได้ นะ นี่นะคะแล้วเราก็ แช่เห็ดไว้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่เห็ดด้วย เห็ดน่ากินมากเลยอะทุกคน เพื่อนบอกมานะคะว่าถ้าข้างบนเนี่ยหมุนๆก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะคะ เออแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาหม้อยกออกมาไว้ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟก่อน โหยทุกคนกลิ่นกลิ่นดีมากกลิ่นดีมากเลยนะคะ ทุกคนรอบนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนกลิ่นดีมาก มือใหม่อ่ะ นี่คือหม้อแรงดันครั้งแรกสำหรับบีเลยนะเนี่ย ทุกคนคะบีก็คิดว่ามันน่าจะสามารถที่จะเอาออกได้แล้วนะบีก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ อุ้ยเสียวอะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ๋อไม่เป็นไร อืม ดีมากเลยทุกคน ทุกคนเดี๋ยวลองลองชิมหน่อยนะคะ ทุกคนคะมันมันไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยเค็มเลยนะคะพี่ว่าพี่จะใส่เกลือลงไปอีกนะคะ แล้วกลัวมันจะเค็มมากไปอ่ะยังไงเนี่ย ทุกคนเวลาทุกคนทำไอ้ต้มเนี้ยทุกคนใส่เกลือเยอะไหมอ่ะ เดี๋ยวเขาต้องใส่อะไรไหมขอชิมอีกนิดนึง บีว่าได้แล้วล่ะเอาแล้วล่ะ ทุกคนคะทีนี้นะคะเราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ถ้าอยู่บ้านก็คงต้องมีการใส่อะไรก่อนหลังนะคะแต่ว่า เรา เราไม่นะคะใส่ไปเลยนะคะ <laughs> ก็ใส่ มันฝรั่งลงไปนะคะ ใส่ทุกอย่างแล้วก็ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่เห็ดนะคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ เดี๋ยวมันมีน้ำ ทุกคนตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็ เอาออกมา ดูกันว่ากินได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน โอเคปิดแล้ว อืม ที่ลองมา เดี๋ยวเรามาดูกัน ฮึบ อุ๊ย กลิ่นติดเสื้อแน่นอนนะคะ พุ่งออกมาขนาดนี้ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย คิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะทุกคนแล้วบีก็จะเปิดออกมาดูแล้วนะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย ยังไงเนี่ย เฮ้ยหายชื่อโยชี่นะ อืมใครอีแล้ว โอ้ยทุกคนหน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาดีไหมคะ เอ๊ะลองดูซิ แล้วมันฝรั่งมันจะสุกแล้วไหมเนี่ย มาลองชิมดูก่อน เป็นห่วงมันฝรั่งไม่สุกมากแล้วเห็ดเห็ดดีเลยนะ
来来来来，我尝尝，我尝尝，我尝尝，
<laughs>
我先尝尝。
นะ 土豆呢？土豆，土豆，长土豆熟了吗？嗯
嗯，可以，
嗯，软吗？
可以。
อ่าทุกคนดีอ่ะ วันหลังไม่ผัดน้ำมันหอยแล้วนะ <laughs> ทุกคนหน้าตาดีสุดเลยนะ ไม่รู้ว่าเพราะว่ามืดหรือเปล่า <laughs> หรือว่ามันมืดเราเลยดูว่ามันหน้าตาดีนะคะ 谢谢。老公怎么样？
嗯，不错，
ฮะ
不错，饿死我了。
<laughs> มือใหม่เนาะแต่บีก็จะใส่ใส่พริกไทยหน่อยนะ อุ๊ย ใส่พริกไทยหน่อยนะคะทุกคน ชอบพริกไทยอ่ะ อืม คือดีมาก ทุกคนคือดีจริงๆ อันนี้ไม่ได้โม้เลยนะ บีไม่ได้โม้เลยนะ ดีมาก หืม เนื้อก็เปื่อยกำลังดีด้วยนะคะทุกคน อืม อืม มันฝรั่งมันก็จะนิ่มๆหน่อยอ่ะ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่สุกนะ อืม ดีมาก ดีเลย
一会儿来点。好。
ทาง แปลว่าใส่หูพระฟังหูเจียว
你把你你把盖儿盖上没的？
盖儿哪个盖儿？
这个盖儿一会儿有虫子掉进去。
嗯，好吧。
没说。
ก่อนหน้านี้นะคะ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะว่า เอออยากให้บีพาไปแบบว่าในสถานที่ที่ เออ เป็นที่ที่แบบเออวิวดีๆ ไปจอดรถที่ลับๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบว่าเออเป็นที่ที่แบบสวยๆเลยนะคะวิวดีๆ แล้วไปจอดรถนะคะ แล้วก็แบบว่าไปแบบผ่อนคลายใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ แบบอยากอยากได้แบบว่าเป็นแนวนั้นนะคะ คือจริงๆบีก็อยากทำนะคะบีก็ชอบนะคะ แต่ว่า วิถีการเที่ยวของบีอ่ะมัน มันไม่มันมันยากที่จะจะให้ออกมาเป็นรูปแบบนั้นนะคะเพราะว่าเราขับรถไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วที่จีนมันก็มีกฎหมายของเขานะคะอย่างเช่นว่า อย่างวันนี้บีก็ยังไม่กล้าเลยนะคะที่จะมานั่งทำอาหารแบบว่าในในโซนแบบนี้นะคะเพราะว่าเราเห็นมันมีคนมาจอดเออมีคนคนกลุ่มหนึ่งเขามาจอดรถนะคะแล้วเขาก็ทำอาหารแล้วเขาก็ใช้ไฟปกติพวกบีจะไม่กล้าเลยนะคะเพราะว่ากฎหมายที่จีนนะคะ เออในป่าหรือในภูเขาหรือในอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่ให้ใช้ไฟนะคะแล้วกฎหมายเขาก็ เราก็กลัวนะคะแบบเพราะมีอยู่วันหนึ่งบีเคยใช้ไงแล้วที่นั่นนะเขาห้ามใช้เลยนะคะแล้วทีนี้ตำรวจมานะคะบีก็เลยกลัวนะคะหลบเกือบไม่ทันนะคะก็เลยแบบเออวันหลังเราเลยไม่เอาดีกว่าเราไม่อยากทำอะไรที่มันผิดกฎนะคะแต่ซึ่งตรงเนี้ย เหมือนไม่มีใครมายุ่งนะคะมันไม่ได้เป็นป่ามากนะคะมันก็คือติดกับถนนแต่ว่าข้างหลังเป็นภูเขาสูงเลยนะคะทุกคนแต่ว่ามืดแล้วเพื่อนๆก็จะไม่เห็นนะคะเป็นภูเขาสูงเลยนะแล้วตรงนู้นเขาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงม้าอะไรเงี้ยจะเห็นพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนดูตอนนี้ตอนนี้มืดมากแล้วนะคะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะคะอืมจริงๆบีอยากถ่ายแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าด้วยวิถีเราเนาะด้วยวิถีการเที่ยวของเราอ่ะมันเป็นเที่ยวแบบบางทีมันเที่ยวไปไปแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่างที่บางทีเราไปภูเขาใช่ไหมคะแล้วก็จะไปจอดรถใช่ไหมแล้วเราก็จะไปปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีตัวเราอ่ะไม่ได้อยู่กับรถหรอก แล้วก็แวะไปปีนเขาแล้วก็ไปสองสามวันแล้วก็กลับมาที่รถนะคะแล้วก็ขับรถไปต่อนะคะไปต่อที่ไหนอ่ะอย่างเช่นเราไปเมืองเก่าไปเมืองโบราณอย่างนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็ไปนะคะแต่ซึ่งเราไม่สามารถจะเอารถเราไปจอดในเมืองโบราณได้นึกนึกออกไหมคะบางทีเราก็ไม่อยากจอดรถทิ้งไว้แบบข้างทางนะคะเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะปลอดภัยไหมหรือว่าจะมีใครดูให้ไหมเพราะฉะนั้นในหลายๆครั้งเราก็จะไปจอดในที่ที่แบบเขาเออที่จอดได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในบางครั้งนะคะบีก็เคยไปที่ภูเขาครั้งหนึ่งนะคะอย่างที่แบบภูเขาที่ปักกิ่งตรงชานเมืองนะคะมันก็ข้างทางอ่ะซึ่งเขาทำไว้เหมือนให้รถจอดแล้ววิวก็ดีนะคะอย่างนั้นก็สามารถค่ะแต่ว่า ทำเอ่อเขาก็ไม่ให้ใช้ไฟทำอาหารนะคะเพราะฉะนั้น เราก็เลยกลัวเรื่องนี้นะคะบางทีบางทีบีก็เลยใช้เหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวนะปาเดี๋ยวนะ เครื่องปั่นไฟเออบีก็เลยมีเครื่องปั่นไฟนะคะเพราะว่าในบางพื้นที่เราเราไม่ได้สามารถที่จะ ใช้ไฟได้แล้วก็จะใช้เครื่องปั่นไฟนะคะแล้วก็ใช้กับหม้อไฟฟ้าอืม แต่ซึ่งวันนี้ใช้ไฟได้นะคะไม่มีใครมาบ่นเลย <laughs> ก็ได้ แล้วถ้าเมื่อไหร่จังหวะดีๆเราก็อยากจะถ่ายแบบนั้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แต่ว่าบางทีมันจังหวะเรามันไม่ได้แบบพอดีพอเหมาะกับอย่างนั้นนะคะแล้วก็เลยถ่ายในชีวิตจริงๆของเราให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างเช่นว่าเออเราไปไหนเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะในชีวิตจริงๆเลยเราไม่ได้แบบ เออไปตั้งใจไปในสถานที่หนึ่งนะคะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไปเรื่อยๆนะคะอืม นี่พวกบีก็ออกมาได้ประมาณสามเดือนกว่าแล้วนะแต่ใกล้ใกล้จะได้กลับไปที่ปักกิ่งแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าบีจะจำเป็นจะต้องไปต่อวีซ่าเนาะ ทุกคนนี่เราก็เหลือไว้นะคะ แต่จริงๆเราก็ตั้งใจให้เหลือแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออยู่ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็ยังพอได้อยู่นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำให้เหลือไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ เราตื่นมาเราก็จะเอาไปอุ่น อุ่น อุ่นทานกันนะคะ
ไปอยู่ในศาลาที่มันแบบปิด อะไรอย่างเงี้ย ก็จะดี
แล้ววันนี้ก็หนาวกว่าวันก่อนนะคะทุกคน วันนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง องศา แล้วก็ความชื้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเดี๋ยวเราก็ จะไปเตรียม ที่นอนกันนะคะ ทุกคนคะ แล้วเดี๋ยววันนี้บีก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปนอนก่อนนะคะ อืม ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมไม่อาบน้ำนะคะ เพราะว่า มันหนาวนะคะ แล้วก็ มีคนเขาเตือนมานะคะ ว่าอยู่บนภูเขาสูงๆนะคะ อย่าอาบน้ำนะคะ นี่ไม่ได้สระผมมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ อย่า นี่ไม่ใช่ข้ออ้างนะคะทุกคน คือเขาแนะนำมาจริงๆว่าอย่าอาบน้ำก็เลยไม่กล้าอาบนะคะ แล้วก็หนาวด้วยนะคะ ก็เลย ไม่อาบ <laughs> ไม่อาบ ไม่อาบ แต่ก็มีเช็ดตัวนะคะ แต่ก็ไม่อาบมาหลายวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ขอตัวลาเพื่อนๆไปนอนก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ บีนะคะ ปกติทุกวันนะคะ บีก็จะเอาประตูนะคะ งับ เอ่อ งับลงมานะคะ เอา เอาคล้องไว้กับ โซ่ตัวนี้นะคะ เวลาเรานอนทุกวันบีก็จะทำอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้มีลมเข้าไปในรถมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะรู้สึกสบายมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดู Input นะคะ วันนี้ Input ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง นะคะ ทุกคนคะ แล้วเดี๋ยวบีก็จะเอา เอ่อ ตะข่ายกันยุงออกค่ะ เมื่อคืนแมลงเยอะมาก แล้วเราก็จะมาอุ่น กับข้าวเมื่อวานกันนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ ไฟกันก่อน แก๊ส ไอเนี่ยเอาออกยากเลยนะคะ ทุกครั้งเนี่ย แบบเจ็บมือตลอด ทุกคนแล้วเดี๋ยวบีจะ คิดว่าบีจะเติมน้ำเข้าไปหน่อย ข้างบนที่ลอยๆนี่เป็น น้ำมันเนื้อนะคะ น้ำมันที่มาจากเนื้อ เราก็ปิดฝา ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟก่อนแล้วเราก็จะใส่ ปิดไฟแล้วเราก็จะใส่ ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว 吃饭吧ทุกคนคือดีมากเลยอ่ะ วันนี้คือเนื้อนี่แบบเปื่อยสุดๆเลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เดี๋ยว อืม อืม ดีมาก ไปกินข้าวกัน
下面没事，你就弄弄。
ค่ะ อืม เฮ้ยทุกคนทุกคนที่นี่แมลงเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากเลยอ่ะ เมื่อคืนติดติดตาข่ายกันยุงนะคะ ช้าไปนะคะ คือแมลงเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก่อนนอนนี้ไปม่วนกันอยู่ข้างในกับแมลงอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ แต่ยังดีที่ที่อยู่ข้างในไม่ใช่ยุงนะทุกคน ถ้าเป็นยุงนี่โอ้โห นอนกันไม่ได้เลยนะคะ อืม วันนี้เนื้อเปื่อยเลยอ่ะ อืม ไม่เหนียวอ่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะ ออกเดินทางกันต่อค่ะทุกคน อารมณ์รสชาตินี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบใส่มะเขือเทศอ่ะ อืม เว้ย อืม เราตั้งตัว ตอนนี้เราก็กำลังเก็บของแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะ ออกเดินทางกันต่อแล้ว
那我们就走了。
นี่ก็เป็นขยะที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีของเราเองนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามทุกคน เพราะว่ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วเราก็เห็นนะคะ ว่าขยะที่นี่เยอะมากเลย แล้วก็ไหนๆจะเอาไปทิ้งแล้วเราก็เอาไปทิ้งทีเดียวเลยนะ ทุกคนคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะออกเดินทางกันต่อแล้ว มุ่งหน้าไปหลี่ถาง แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจนะคะ อาจจะมีแวะที่อื่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนๆว่าเราจะไปที่ไหนบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย